ขอความกรุณาชิดซ้ายไปยูเทิร์นไปกลับรถจุดที่2นะครับ
เบิ่งทีมงานเฮาสิ
จุดนี้อย่าตัดขวา จุดนี้ผู้ได้ออกจาก
แท็กโต สาย
ประตูที่2
เนื้อบ่ แม่ลูก
อย่าสักขวามานะครับผู้ใดออกจากปั๊ม
เดี๋ยวให้เราบอกนะก่อน แม่ม่านเนาะตัวนี้เนาะ
อย่าสักขวามา
มันเกือบ8 เดือนแล้ว
ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยท่านเด้อ เพราะว่าเป็นการป้องกัน
19,500
19,500 มีลูกมาแล้วประมาณ 2 ตัว
อุบัติเหตุบ่อยากให้เกิดกับไผ เกิดแล้วมันเสียเวลา
แมนครับประมาณ2ล่ะ
2ตัวเขาสองบัง
เสียทรัพย์สินเสียเงินเสียทอง
จับในท้อง
1 2ประมาณ2ตัว
นะครับ บางท่านบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเสียสุขภาพจิตก็มี
19,500
หลายท่านนะครับเขาก็ป้องกันไว้ก่อน
อ่างออกกัน
จังได้แล้วถ้าผู้ใดได้ยินได้ฟังแล้ว อย่าฝืนนะท่านเด้ออย่าฝืนอย่าฝืน
เครื่องอมนะพี่น้องเด้อ เศร้าออกแล้วบ่ ดึงออกมาดึงออกมาเร็วตัวต่อไปไปที่นี่แม่ก้างเร็ว แม่นั่งแม่นั่ง แม่นั่งหน่อยก้างสนาม ตัวไหนตัวนี้ราคา
13,500
13,500ย่อมลงมาหน่อยหนึ่งเนาะประมาณปีกว่าๆได้อยู่เนาะปีกว่า13,500แล้วแม่เขายาวนะแม่ดอเขาดอนะ
แม่นี่5,500ครับ
ฮะ15,500ต้นนั้นคือสิสุดลูกกันเนาะสุดลูก
บ่
อ่านเนื้อบ่
อ่านเนื้อแล้วครับ
อ่านเนื้อเนาะ
เอาเนื้อเลยเอาเนื้อเลย
อ่านเนื้อต้นอ่านเนื้อเด้อ นี่
ตัวนี้ว่าทอง
ตัวนี้งวมีมากนะพี่น้อง ต้องเอาลูกเพิ่นน่ะ19,500เนาะ
ครับ11 เดือนแล้ว
11 เดือนกว่าละ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายมันก่อน ให้เบิ่งถ่ายมันก่อน เมื่อกี้เขาถ่ายมาหนึ่งง่วงต่ำเขาไหม โอ้ยตัวนั้นนี่นั่นบ่บอก ต่ำเลยส้นตักเลยส้นแบบ ถ่ายง่วงต้องระวังไงบ่ หันหลังให้มาเลยเอาเบอร์มาเอาจริงเด้อ
098
098
561
561
3465
3465
ครับคำเกิดแก้ว
ทวนไม้ตัวนี้ 13,500แม่ม่านนี่19,500แม่เนื้อ
13,500 5,500
15,500เด้อตั้งเพิ่นแก้ว มือว่านงัวหน่อยสมปอยหน่อยขายดีไหม ตัวละ5-6,000งัวกระถิน ขายหมดเลย
อันนี้งัวลง
งัวลงแห้งตัวนี้ งัวงามลงแห้งตัวนี้ ลงเขาตีไปเหนื่อยอีกแล้ว ราคามันสิขายครับช่วงก่อน ออกพรรษา มันจะเป็นสุปีเด้ พี่น้องแจ้งพี่น้องนิดนึงเด้อ ก่อนออกพรรษานี่นะมันสิเป็นทุกปี แต่ปีนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันมีไอ้กำลังซื้อของเงินหมื่นมาซอยมันก็เลยเป็นให้บูมหน่อยหนึ่งอีลีมันแมนเป็นอุปสงค์เทียม อุปสงค์เทียมก็คือว่า มันสื่อบ่แมน มันการสื่อเกิดจากการซื้อขายในสนามจริงมัน เป็น กระตุ้นนะคือกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แต่2 อาทิตย์แต่ก็แฟบลงมาคือเก่า ไอ้ต้นนี้ทายไปยังวะเนี่ย
นี่เห็นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ทางยังไงเนี่ย รถมาบ่เอ้า
มาไอ้
โอ้สุดยอดเลยวะนี่
ของแท้
จะไปใส่น่ะ
ไปส่งเขา
หาอะไรไปไหน
10,500
เนื้อ
ตีเป็นเนื้อเลย
สิ้นเนาะ
15,000
15,000เด้อพี่น้องครับที่เป็นสิ้นไป ยางเลยมาสิเบิ้งตัวนี้สิเบิ้งตัวนี้กัน ไปยางลูกยางไปเอาสองตัว มาสิเบิ้งตัวนี้กันไป มาเบิ้งแม่งามตัวนี้เด้องอมงามตัวนี้ กกหางทำแขพี่น้องครับ บันท้ายดีพี่น้องครับ ลูกใดพ่อ ลูก
ซีไว้ครับ
CY 96หรือ CY เท่าใด CY เด้ออ๋อ CY กับ CY เนาะ
เออซื้อมาเป็นว่าซีไว้จากซีไว้
ห้องเท่าใดพ่อ
ห้อง35ครับ
35,000งวดนี่ส้นปีปะ ที่ปีหนึ่งเนาะ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเนาะ
ประมาณ18
แดงจึงคืงเลยเนาะ
8 9 เดือน
โอ้ยพี่น้องอ่างบางอย่างดีเลยเนื้อหนังเนาะ เม็ดสีมาเต็มๆเกิน เม็ด40บวกๆรถต้องมากหลายอยู่วะ เอาเบิ่งกันเงี้ย เอาผู้ขอผู้ออกไว้อยู่ที่เอาทวนราคาไหมเบิ้ง
35,000ครับ
35,000พ่อมีเรียกโทรศัพท์บ่
มีครับ
ใส่มาครับผม
081
081
967
967
1392ครับ
1392 35 35เด้อโทรเอาง้อบ้านไหนพ่อ
35 ว่าครับคุณแก้วครับ
ข้างคุณแก้วมาตัวต่อไปนี่พอผมทายพอยังวันทายเนาะ ผมมีส่วนง่วงงามพี่น้องครับหน้าตาสวยๆ โอ้ยอ่างบางไงเลยม่านบอตัวนี้พอ
มันก็ทับไปยังก็ได้ชิด ตาไป
ฮะ
มันก็ทับ15
สม ไป15 มื้อแต่ว่ายังมาผ่านรอบเนาะ
บ่
ไม่ทันผ่านรอบ15 วันมันต้อง22 วันเอ้ย21 22 วันผ่านรอบหนึ่ง เพิ่นวัดทับไปแล้ว แสดงว่าแม่สาวหน่อยโอ้ยตัวนี้ เท่าไรละพ่อเปิดไว้
35
ฮะ
35
35ซ้ำราคาตัวเมื่อกี้ครับตัวนี้ทับไปละ15 มื้อแต่ว่าท่านผ่านรอบเด้ รอบหนึ่ง22 วันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สูงเมตร40บวกเกือบ50กว่า35
ขามสามมั่งขามหน่อยขามหลาย ถ้าขาม50 บาทใช้
เลขมา เลข
นี่โทรบ่
ครับ0
0933
0933
33ตัวเด้อ
09333 3แล้วก็อีก
59282
59282 09333 59
282
82เอาถืออยู่ดอกไปรวยไปแล้วพี่น้อง มีเลข3 3ตัวเป็นบ่ <laughs> ไปอะไรพี่น้องง่วงอยู่สนามอยากได้ทั่วมากครับ โอ้ยายกระติกไม่เลยเว้ยจะขายอันละแค่บาทคือเก่าเนาะขายราคาเดิมบ่
แกกะติก จ้าราคาเดิมน่ะ 120
เอา ไปใส่ขาวไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เข้ามา
60 บาทหรือ80เมื่อนั้น
ได้ร้อย
โอ้ย <laughs> แม่ คนถ่ายงัวเนี่ยถ้าถ่ายงัวต้องต่อลองก่อนเนี่ย
จ้า จ้า
ไม่ได้ลอยพี่น้องครับ
จ้าไหนละร้อย
ขอเราก็อุดหนุนเราหน่อยเด้อพี่น้องครับ
เออไหนละ200นี่
พูดแล้วอันน้อยเท่าไรน่ะน้อย
อันนี้200
อันนี้บ่กล้าซื้อหรอกญาติลูกค้านี่
แมนอันนี้ 200มันสิมีหลายแบบอันนี้ 300
กล้องกันน้อยขาแม่เอ้ยนี่ <laughs> เออหลายแบบเด้อ ครับครับครับเอาให้มันแม่ให้มันให้มันซื้อรถพ่อเอ้ย
จ้า อันนี้120อีพ่อหยิบใส่จังหันไปย้ายใส่บาท ห่อพายพ่อ
เอาว่าที่นี่ง่วงงามเขาจะเข้าสนามในแล้วที่นี่ หูราคาพี่น้องง่วงงามกับงามแท้เขาก็ซื้อกันได้ มาเบิ่งเขาเป็นยังกันนี่ มาเบิ่งคนตรวจทอง โอ้ยตัวนี้ ม่านแท้ตัวนี้เนาะ เบิ่งเพิ่นเข้าสนามเลยม่านที่นี่พอ โอ้ยอ่างบักไงเนาะ คือสีม่านเนาะ เออนั่นแหละม่านตัวนี้ เอาเป็นตรวจทองเลยพี่น้องครับไปลูกเขาไปท่องมันประกาศไทยเดี๋ยวมันออกอากาศบ่ได้ครับ แต่ว่างาม ต้นนี้มันตรวจทองพี่น้องประกาศไปไทยไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวออกช่องมาได้ เอาละเว้ยเอาละเว้ยประกาศไทยไทยไปได้พี่น้องว่าออกอากาศไปได้ ม่านแล้วเอาปึ๊บเรียบร้อยจกเข้าไปแล้ว ไทยใกล้ๆเอา ไทยขนาดนี้ ขี่ออกก่อนเอาแรกๆตกไปแล้วหยิบจะออกก่อน พูดเบิ่งกันเที่ยวเลยคน ราคาบุ้งเลยคนจะห้องกันเท่าไหร่